ก็บอกว่าเป็นดอยป่ากล้วย ส่วนดอยอินทนนท์เนี่ยมันต้องขึ้นไปอีกเนี่ยนะเพราะว่าฝั่งเนี้ยซ้ายมือเนี่ยมันจะไปฮอดแล้วครับเนี่ยนะ หวัดดีวัวน้อย ถ้ามันไม่คุ้นมันก็จะไม่ให้จับนะเนี่ยนะ โอเคแล้วเราเดินไปอีกหน่อยไปดูนี่ มาครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ ด้านหน้าเป็นวิวเขาวิวดอยนะครับโอ้โหถือว่าที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงนะเพราะว่าด้านหน้าติดถนนทางสาธารณะนะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้หน้าแปลงเรา เป็นลำเหมืองสาธารณะครับเนี่ยความกว้างอยู่ที่2 เมตรนะครับ แล้วน้ำเนี่ยที่เกษตรกรเอาไว้ใช้ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ย ผมถามจากเกษตรกรเนี่ยน้ำเนี่ยมาจากแม่น้ำปิงนะครับ เนี่ยนะ โอ้โห ถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็หน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ความกว้างอยู่ที่40 เมตรนะครับนี่นะเนี่ยที่มีต้นมะม่วงเนี่ยนะเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย ปึ๊บจนไปถึงเนี่ยนะที่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ40 เมตรนะครับ แล้วในส่วนของท้ายแปลงเนี่ย ท้ายแปลงเนี่ย45 เมตรแล้วก็ จากหน้าแปลงไปถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่140 เมตรนะครับในเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่2งานนะครับเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,650,000 นะเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงนะ ก็ถ้าดีดออกมาก็อยู่ที่ไร่ละ 470,000 นะครับ เนี่ยสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจกำลังมองหาที่ดินแปลงที่สวยอาจจะเก็บไว้ ทำเกษตรหรืออาจจะปลูกบ้านหรืออาจจะซื้อไว้ให้ลูกหลานเนี่ยผมถือว่าเหมาะเลยนะ เพราะว่าผมบอกเกือบทุกคลิปว่าช่วงนี้เป็นจังหวะในการซื้อนะครับทรัพย์ที่สวยราคาถูกเนี่ยจะมีออกมา ให้ท่านเยอะแยะมากมายเลย ส่วนฝั่งนี้เป็นลำไยเพื่อนบ้านนะ เนี่ยก็มีน้ำเนี่ยมันจะมีท่อเนี่ยนะ เนี่ยเข้าไปใช้ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลหายห่วง271 เมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอน 1,000,000% นะ เนี่ยนะ แล้วก็ในส่วนของ ผมหันหลังเข้าแปลงด้านหน้าคือทิศตะวันออกนะครับด้านหน้าเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมในส่วนของภายในแปลงภายในแปลงเนี่ยเจ้าของก็ปลูกมะม่วงไว้นะ150 ต้นนะแล้วก็มะม่วงเนี่ยอายุ2 ปี นี่ในส่วนของหน้าแปลง เนี่ยนะที่มีต้นมะม่วงเนี่ยนะครับปึ๊บ นี่ แล้วก็ด้านข้าง เมื่อกี้นี้ผมแจ้งว่าด้านข้างติดลำเหมืองใช่ไหมครับด้านหน้าก็ติดหลังก็ติด ข้างก็ติด เนี่ยนะแนวเขตเรามาถึงตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เป็นลำเหมือง เนี่ยครับเนี่ยดูดิ เนี่ยที่มันมีหญ้าเนี่ยครับหญ้าปกคลุม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าเราจะเห็นชัดเลยฝั่งนู้นเป็นของเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านนี่เขาปลูกลำไยนะ เนี่ยตรงนี้เป็นลำเหมืองนะครับเนี่ย สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจยกหูครับการชมทรัพย์เหมือนเดิมนะครับแจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านแจ้งเช้าเที่ยงหรือบ่ายท่านมาดูเนี่ยผมยุ่งทำงานผมก็คงส่งให้ท่านไม่ได้นะ เนี่ยนะครับลำเหมืองเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เพื่อนบ้าน แล้วก็แปลงที่ดินของเราตั้งแต่ตรงเนี้ยปึ๊บ เนี่ยนะที่เป็นคันนาเนี่ยฮะแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย นี่ดูง่ายอยู่นะ ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะ โอ้สำหรับท่านผู้ชมเนี่ย ต้องการขุดบ่อขุดสระเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะ เพราะว่าในส่วนของ ผู้รับเหมาเนี่ย ตอนนี้พี่ดำรงก็น่าจะรับงานที่สี่แยกสปง เขามีรถไถใหญ่ในการปรับที่นะ แล้วก็มีรถแบ็คโฮเล็กแบ็คโฮใหญ่เพื่อที่จะขุดสระนะ ส่วนสถานที่ที่ท่านต้องการขุดเนี่ยพี่ดำรงก็ต้องไปดูว่าต้นไม้มันขึ้นหนาแน่นไหมแล้วท่านก็คุยต่อรองราคากันไป ในส่วนของช่างหมึกเนี่ย ก็น่าจะรับงานในส่วนของบ้านฝรั่งอยู่แต่แกมีลูกทีมเยอะในส่วนของการสร้างบ้านใหม่การรีโนเวทบ้านหรือการทำรั้วเนี่ยอันนี้ช่างหมึกเขาก็ทำให้นะ แกรับงานเนี่ยก็มีเชียงใหม่ลำปางลำพูนนะ โอเคอันนี้เป็น บ้านพักหลังน้อยเนี่ยนะสำหรับเกษตรกรเนี่ยที่เข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้ใส่น้ำเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้ในแปลงนะ เนี่ยนะ จะเป็นปีกไม้เนี่ยครับที่เขาเอามาตีเนี่ยนะครับ เนี่ยดู ตรงนี้ก็เอาไว้ พักผ่อนเนี่ยนะเป็นแค่ตรงเนี้ย ด้านบนเป็นสังกะสีนะส่วนฝั่งนี้เป็นกระเบื้องลอนคู่ เนี่ยนะเป็นกระเบื้องลอนคู่ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้นะเวลาเราทำมาทำไร่ทำสวนเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ดูจากเกษตรกรแล้วเขาไม่น่าจะมาแล้วอ่ะเนี่ยนะ ด้านบนทำอย่างดีเลยมีฝ้าทีบาร์ด้วย <laughs> เนี่ยมีฝ้าทีบาร์ฝ้าแขวนด้วยนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยนะเป็นปีกไม้มันก็สำหรับหลบแดดหลบฝนได้อยู่ครับเวลาเรามาทำไร่ทำสวนเนี่ยนะ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย ทำไร่ทำสวนแล้วก็เอาไว้รับประทานอาหารเนี่ยนะ บางทีก็เอาเปมาผูกมานอนพักผ่อนเนี่ยผมถือว่าเยี่ยมมากเลย เนี่ยนะในส่วนของแปลงที่ดินอันนู้นด้านหน้านะครับ แล้วก็ท้ายแปลงอยู่นู้นเดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของท้ายแปลงกัน เนี่ยนะแนวเขตของเราที่มีต้นมะม่วงต้นเล็กเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วด้านหลังเป็นวิวภูเขานะ ด้านหลังเนี่ยนะ ดอยป่ากล้วยผมถามจาก เกษตรกรนะที่เอาวัวมาเลี้ยงเนี่ยนะครับ เมื่อกี้คุณลุงแกเพิ่งขับรถออกไป โหเช้าเช้าอากาศดีมากนะ แต่ถ้าเกิด เป็นตอนสายอ่ะ ผมว่าอากาศมันก็น่าจะร้อนนะ แต่ 4-5 วันเนี่ย ฝนตกเกือบทุกวันครับเมื่อเช้านี้ผมมาก็หมอกลงอย่างหนาเลย ไอ้หมวกกันน็อกอ่ะ ไอ้ หมอกมันลงเนี่ยมันเป็นไอแล้วมองไม่เห็นเลยต้องเปิดหมวกกันน็อกวิ่งเหมือนกัน หมอกมันลงหนาครับเมื่อเช้าเนี่ยนะ เนี่ยวัว เมื่อเช้านี้คุณลุงเอาวัวมาเลี้ยงเนี่ยนะในส่วนของแปลงที่ดินเราเนี่ยนะครับ มะม่วง150ต้นนะแล้วก็อายุมะม่วงเนี่ย2 ปีก็จะประมาณนี้เนี่ยนะ แล้วก็นี่เกษตรกรคุณลุงเขาวัวมาเลี้ยง เมื่อเช้านี้ผมได้คุยคุณลุงโชคดีไปที่เจอคุณลุงถ้าไม่เจอคุณลุงผมก็ไม่ทราบว่าไอ้ดอยข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรนะคุณลุงก็บอกว่าเป็นดอยป่ากล้วยส่วนดอยอินทนนท์เนี่ยมันต้องขึ้นไปอีกเนี่ยนะเพราะว่าฝั่งเนี่ยซ้ายมือเนี่ยมันจะไปฮอดแล้วครับเนี่ยนะ หวัดดีวัวน้อย ถ้ามันไม่คุ้นมันก็จะไม่ให้จับนะ เนี่ยนะ โอเคแล้วเราเดินไปอีกหน่อยไปดูในส่วนของท้ายแปลงกันที่ผมแจ้งว่าท้ายแปลงติดกับลำเหมืองสาธารณะเนี่ยนะฮะ เอาไปชมสักนิดหนึ่งส่วนความลึกเนี่ยผมแจ้งแล้วนะ จากหน้าแปลงนะ ไปถึงท้ายแปลงเนี่ย140 เมตรนะครับ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินเราเนี่ยซ้ายขวาที่มีมะม่วงเนี่ยนะ แล้วก็แนวเขตเนี่ยที่มีต้นสักเนี่ยนะฮะแล้วก็มานี่เลย ท้ายแปลงเนี่ย45 เมตรนะส่วนหน้าแปลงเนี่ย40 เมตรนะครับ เนี่ยนะ ประมาณนี้ ฝั่งนู้น รู้สึกว่าเขาจะ ถอนกล้ากันน่ะนั่นนะถอนกล้าดำนาเนี่ยฝั่งนู้นน่ะลงแขกกัน เนี่ยนะประมาณ10 กว่าคนน่ะฝั่งนู้นนะ เนี่ยท้ายแปลงของเรามาสุดตรงนี้แล้ว เนี่ยนะเรามาชมท้ายแปลงกัน เนี่ยท้ายแปลงเรานี่ดูดิ เนี่ยอย่างกว้างเลยเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเกิน2 เมตรนะครับนี่ เนี่ยนะ เป็นไงครับทั้งหน้าแปลงและท้ายแปลงเนี่ยมีน้ำใช้ตลอดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ เกษตรเนี่ย หายห่วงครับโอ้โหมีน้ำตลอดเลย ส่วนฝั่งนู้นเป็นเพื่อนบ้านนู้นกำลังถอนกล้ากันฝั่งนู้น เนี่ยนะในส่วนท้ายแปลงเนี่ยมาสุดละ นี่ก็จะประมาณนี้นะ ก็พาท่านผู้ชม มาเดิน เพราะว่าเจ้าของทรัพย์บอกว่าหน้าแปลงติดลำเหมืองเอาโอเคตรงนี้เราทราบท้ายแปลงถ้าเราไม่เดินมาก็ไม่รู้ว่า ตามที่เจ้าของทรัพย์แจ้งเรามามันติดจริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินให้มันเห็นเดินให้มันรู้ไงว่าเอ้ยมันติดจริงอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับส่วนพิกัดอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยมอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่นะในเนื้อที่ทั้งหมด3 ไร่กับอีก2 งานเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,650,000 ดีดออกมาก็อยู่ที่ไร่ละ 470,000 นะครับ นี่มาถึงตรงนี้นะ แนวเขต จากต้นสักอะครับปึ๊บมานี่เนี่ยตรงนี้จะเป็นขนา เนี่ยมาถึงตรงนี้ เนี่ยแล้วก็มองตรงขึ้นไปเลยปุ๊บ เนี่ยตรงนี้เป็นของเราทั้งหมดเลย เนี่ยนะโอเคนะครับผม นี่ตรงนี้เขากำลังถอนกล้ากันด้านหลังเป็นวิวภูเขาโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยนะโอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ทรัพย์ทุกทรัพย์ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณลูกค้าน่าจะ2ท่านโทรมาก็บอกเนี่ยไอ้ราคาเนี่ยเราเองอ่ะเราก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้อยู่แล้วผมก็ว่าอย่างนี้เนาะ ทีนี้คุณลูกค้าบอกว่า ในส่วนของทรัพย์เนี่ยถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพง ผมก็ว่าใช่นั่นแหละถ้าเราถูกใจเนี่ย เพราะว่าจังหวะเนี่ยนะครับเป็นจังหวะในการซื้อนะเพราะว่าทรัพย์ที่สวยราคาถูกเนี่ยมีออกมาให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าท่านไม่ซื้อช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปซื้อช่วงไหนนะเพราะว่าเจ้าของทรัพย์ก็มีความประสงค์ที่จะเอาทรัพย์ออกมาขายเพื่อจะเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจอย่างบางท่านก็เอาเงินไปจับจ่ายจ่ายหนี้จ่ายสินเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าของทรัพย์เองเนี่ยเขาก็มีความประสงค์ที่ต้องการจะขายแล้วก็มีความประสงค์ที่ต้องการจะลดราคาให้ท่านอยู่แล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม เมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนขึ้นบินเก็บภาพมุมสูงโอเค ให้ดูวัวสองแม่ลูกไปแล้วนะครับผมไปแล้วโชคดี นี่ สองตัว มันนอนใกล้แม่มันนี่สวยงามตามท้องเรื่อง ป๊อป ไปนะครับ ด้านหน้าเป็นวิวภูเขา ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ